ก็หล่นลงมาแล้วตอนนี้นะคะก็เลยบอกว่า คุณสงกรานต์บอกคุณแม่แอน Channel นะคะสวัสดีค่ะนะคะ คุณแม่แอน Channel อยู่จังหวัดอะไรนะคะ คุณ พี่กนกกรนะคะ ยินดีที่เข้าบ้านวันนะคะขอบคุณนะคะทั้งยินดีทั้งขอบคุณเลยนะคะ วันนี้วันไปทำงานข้างนอกมันไปรับจ็อบแล้วก็คุณ ที่อยู่ตอนนี้ก็เวลาเหลืออยู่57ตอนนี้1ชั่วโมง57นาทีแล้วนะคะ ได้ต้นจันมาเนี่ยน้องแมวเงียบเลย มัน ได้เคล็ดรู้วิธีการแล้วเนี่ยต่อไป นะ ก็อยู่กับ น้องแมวนี่ก็น่ารักดีนะคะ ก็ ต้องเวลาว่างเท่านั้นมันก็แต่ว่าก็งานของมันก็ไม่ได้มีทุกวันนะคะไม่ได้มีทุกวันแต่ก็มีงานเล็กๆน้อย ท้องแมวติดง่ายมากเลยท้องเนี่ย ก็เลยเลี้ยงเข้ามา แต่ถามว่าเลี้ยงมาแล้วก็ต้องเลี้ยงเด้อสวัสดีค่ะคุณพี่นะคะคุณพี่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยินดีที่เข้าบ้านวันนะคะขอบคุณนะคะทั้งยินดีทั้งขอบคุณเลยนะคะ วันนี้วันไปทำงานข้างนอกมันไปรับจ็อบดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะพอดีพอน้องมาพอดีน้องแมวจะมาชน มาพี่กนกกรคนสวยเนี่ยดีพูดดีๆมากเลยนะคะ ทุกคนก็ ชอบทั้งนั้นความรักนะคะความรักรักเพื่อนนะคะ นะคะคุณย่านายบอกว่าต้อยนะคะขอบคุณค่ะนะคะ มาถึงน้องแมวก็กวนกวนกวนไม่รู้กวนอะไร มากๆนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะคุณสงกรานต์นะคะทานข้าวเย็นแล้วยังคะคุณสงกรานต์นะคะ พี่ต้องกั้นไหมคะต้องกั้นไหมคะ นะคะขอบคุณมากๆนะคะแกงไก่มะระนะคะ พี่กนกกรนะคะคุณที่เข้ามา เยี่ยมบ้านวันนะคะแล้วก็เข้ามาทักทายเข้ามามีปฏิสัมพันธ์เราหน้าประตูที่เข้าบ้าน ไม่ได้ทันเห็นนะคะเพราะว่ามัน ช่วงนั้นยุ่งกับน้องแมวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะทุกคนทานข้าวกันแล้วนะคะ ตั้งก่อนมาทำนี่ไม่ได้เหี่ยวมี รอยเหี่ยวย่นขนาดนี้นะวันแล้วตอนนี้รู้สึกว่า มีรอยแล้วเนี่ย คุณครูแหม่มก็ตอบกับคุณน้องแอนนะคะบอกว่าสวัสดีค่ะน้องแอนนะคะ น้องแอนก็อยู่สหรัฐนะคะน้องแอนก็ยังวันนี้ได้ ผ่อนก่อนวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ต้อยมากเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามานะคะ น้องแมวนะคะทำยังไงดี มีงานจ็อบวันนี้มันมีงานจ็อบนะคะก็ ทำไปพลางๆนะคะ งานจ็อบหรือว่าเลี้ยง27ตัวเลยโอ้โห เขาบอกว่า นอนกันแบบแต่ว่าถ้าเกิดแมว กำลังเล่นสนุกเลยน้องแมวเนี่ย สนุกสนานโอ้โห แล้วตัวนี้ก็เกเร วันนี้คุณพี่พรทิพย์ทานข้าวกับอะไรคะนะคะ คุณพี่กนกกรก็ยังสะสมเวลาอยู่นะคะตอนนี้ก็ ยังไม่จบนะคะวันก็ไม่จบนะคะน้องอภิญญามาแล้วนะคะ น้องคุณน้ำใจบอกว่า สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่คนสวยคนมีน้ำใจนะคะสวัสดีค่ะนะคะ เมื่อกี้วันลืม คุณภูมิแหม่มว่าจะอยู่สุโขทัยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเลยนะคนเดียววันก็ไม่เคยแวะบ้านคุณเดี่ยวเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะคะเกรงใจมากๆเลยนะคะคุณกนกกรบอกว่าสวัสดีนะคะ คุณเดี่ยวคุณทองก็บอกว่าสวัสดีนะคะ คุณกนกกรบอกว่าสวัสดีคุณเดี่ยวทักทายค่ะนะคะทักทายนะคะ4 นาทีนะคะเหลืออยู่1 นาทีนะคะพี่ต้อยนะคะขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเปิดขอทานน้ำนิดนึงนะคะ ดวงตาคือคุณสาวมาแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ คุณสงกรานต์บอกเป็นกำลังใจให้นะคะก็อาจจะเป็นคอมเมนต์ ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ขอบคุณค่ะคุณสาว พอดีน้องแมวกวนค่ะน้องแมววันแม่ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะฮัลโหลบางทีก็ไม่ได้ลดเลยเขาอยู่หน้าบ้าน เพิ่งมารู้จักว่าเป็นใบต้นจันทร์นะคะ มันเพิ่งรู้ ครูป้อมคุณครูป้อมยังอยู่ไหมคะกินนะคะ ก็ วันก็มาทักทายนะคะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะปกตินะคะ น้องแมวจะหาเรื่องแล้ววันนี้ ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนะคะประมาณนั้นนะคะ งานไม่บ้านแต่ถ้าเกิดไปงาน ก็เหมือนกันนะคะก็ ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ก็ทานข้าวไวเหมือนกันหรือเปล่าคะ คุณพ่อก็ทำเมนูวันนี้เมนูอะไรดีคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกกเพิ่งจะเข้ามาทำเนี่ยค่ะแต่ว่าก็ นาทีไปได้ขนาดนั้นนะคะ ถือว่าเก่งแล้วค่ะ คุณรจนาฮอป่าพาม้วนบอกมาแวะส่งพลังบวกจ้านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาส่ง กำลังใจให้นะคะส่ง คุณสุทินบอกว่าอารมณ์ดีอะไรคะ <laughs> ถือใบต้นจันทร์มันจะหนีไปเลยจริงๆด้วยเนี่ยมันเงียบหมดเลยอ่ะ น้องไม่ธรรมดาไกลไหมคะ คุณพี่กนกกรบอกว่ามีสลัดนะคะสลัดผักอร่อยมากเลย ไปทำงานนะคะช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ กรุงเทพมาเลย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่แนะนำโอ้เก่งมากเลยเนี่ยเก่งทุกเรื่องเลยนะคะนี่ก็ถ้า เขาเนี่ยเขาก็จะเป็นของเขาเองนะ ไม่ได้ฝึกได้สอนบางเนี้ยบางทีก็ไปเองของเขาเอง1 ชั่วโมง 55 นาที ง่วงมากใช่เนี่ยวันนี้ก็รู้สึกว่าจะปวดหัวนะเพราะว่ามาอยากทำงานเนี่ย คุณสงกรานต์ก็ผ่านตรวจสอบยังคะตรวจสอบเรียบร้อยยังคะ เดี๋ยวนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะพอมาอยู่หน้ากล้องเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ คัน ขอบคุณนั้นเนี่ย ใบเนี่ย เงียบหมดเลยอะค่ะ พอมันเอามาเข้าแค่นั้นเองอะเขาวิ่งหนีกันหมด อยากกินเลยนะคะนี่พอพูดถึงผัดปลากระป๋องนะคะ วันนั้นเมนูอะไรนะที่มันไปเจอนั่นนะคะคุณเดียวคุณทองสวัสดีค่ะคุณเดียวสวัสดีค่ะนะคะ คุณเดียวบอกว่าสวัสดีคุณย่านัทนะคะคุณชื่นอยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย พอดีวันนี้วันกลับจากทำงานพักผ่อนบ้างนะคะ ค่ะขอบคุณพี่ต้อยขอบคุณค่ะนะคะ ก็ ไม่รู้เป็นอะไรจะต้องนอนดึกทุกคืนค่ะอันน่าจะอร่อยมากๆเลยนะคะข้าวผัดปลากระป๋องนะคะ คุณครูแหม่มนี่ก็จบไปแล้วนะคะคุณครูแหม่มอยู่สุโขทัยนะคะสุโขทัยจะ เวลาว่างก็จะมาจับโทรศัพท์ทันทีเลยนะคะมันจะเป็น